สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม Hunter Tuner คนเดิมนะครับ วันนี้มาเพิ่มเติมกับเรื่อง BMW นะครับ ก็ E36 วางเครื่อง J เจออะไรวันนี้ก็เดี๋ยวมาเปิดกระโปรงดูกันนะอ่ะ แป๊บนึงนะ เปิดกระโปรงรถก่อน ก็ ให้ดูรูปเครื่องนะครับ ก็ มิติใหม่ของปลั๊กคอย 1JZ นะครับ หรือพวกคอย J-Bo อยากร้องว่ามึงทำได้ไงวะ คำนี้เลยนะครับ ก็อึ้งดี โคตรพยายาม ตั้งแต่อะไรนะ ตัดปลั๊กเดิม เอาปลั๊กขาวมาเสียบ เจริญพรทำได้ไงวะ เหลือเชื่อ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเปลี่ยนปลั๊กนะครับ เป็นปลั๊ก ของเดิมของเครื่อง JZ นะครับ ปลั๊กคอย JZ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนคอยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม ขอตัวไปเปลี่ยนทั้งปลั๊กและคอยก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่อีกที กลับมาแล้วนะครับกับการเปลี่ยนปลั๊กแล้วก็ตัวคอยนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนทั้งปลั๊กทั้งคอยนะ แต่คือคอยเนี่ยเป็นคอยผมนะ แล้วก็ได้เปลี่ยนหัวเทียนเอาของผมมาใส่ก่อนนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์มัน ร้านอะไรปิดนะครับ ก็ได้มาแค่ปลั๊กนะครับ แล้วก็ ตัวคอยเดี๋ยวรอน้องมาส่งนะครับ น้องปุ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยว กำลังจะนำรถไปทดสอบนะครับ ว่ายังสะดุดอยู่ไหมหลังจากเปลี่ยนคอยนะครับ ก็คอยที่เปลี่ยนออกมา สภาพเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย นี่คือคอยเดิมที่เจ้าของรถเขาได้มานะครับ ผมก็งงๆว่า ใส่ปลั๊กขาวสดดีวะ เจ๋งนี่นะ แต่ ไม่น่าใช้ได้นะ แต่ก็อย่าเพิ่งฟันธงว่ามันจะหายสะดุด เพราะว่าผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับ ว่าเกิดจาก ตัวหัวเทียนด้วยหรือเปล่านะครับ หัวเทียนอาจจะ ผมยืมใส่รถผมไปละ ก็ เดี๋ยวลองดู ก็เดี๋ยว ยังไงมาอัปเดตกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังนะครับ ว่าหายสะดุดไหม ถ้าไม่หายสะดุดผมก็เจออีกว่ากล่อง ECU คือ มีรอยซ่อมมาแล้วนะครับ แป๊บนึงนะ ก็เป็นตัวนี้ แป๊บนึงนะฮะ นี่ใบนี้กล่องใบนี้นะครับ มี การซ่อมมานะครับ ก็มีวอยติดมาแต่ผมเปิดเรียบร้อยแล้วล่ะ เพราะว่าเขารับประกันแค่3วันน่ะ ก็เจ้าของรถได้มานานกว่านั้นนะครับ เพราะนั้นก็เปิดมาแล้วแผลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองวิ่งดูเผื่อเป็นแค่คอยนะครับ แต่ว่าก็แนะนำเจ้าของรถละว่าเปลี่ยนกล่องเถอะ เพราะว่าสภาพกล่องที่ซ่อมมาไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นก็ เดี๋ยว จะกลับมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้แหละนะ นานนิดนึง ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะลองอันนี้นะครับ ว่าสะดุดไหม 3-4 พันรอบ หรือว่ากระแทกออกแล้วสะดุดตามที่เจ้าของบอกนะ เดี๋ยวรอรถไปก่อน 1 2 3ไม่มีนะครับ ทุกอย่างปกตินะนี่ย่าน 3-4 พันรอบที่พี่บอกนะ ก็ไม่สะดุดนะครับ รถต่ำลงมานิดนึง กระทืบ ไม่มีนะครับสะดุดหาย จบแล้ว ก็พร้อมส่งรถแล้วครับ
โอเคฮะ